ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับเมื่อคืนเราก็ นะครับพักอยู่ นะครับที่ ถึงบึงนะครับ รีสอร์ท ตอนเช้าเราก็รับประทานอาหารนะครับ รับประทานอาหารแล้วก็เราก็จะเดินทาง เดินทาง ต่อไปนะครับเดิน ทางต่อไปอ่าเนี่ย นะครับยังจุดต่อไปนะครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
มุมกว้างนะครับมุมกว้างนะครับพี่นาลีใจดีสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ดาเดชมนะครับนะพี่
เริ่มหิวข้าวแล้วรีบโตนเขาเจ้า
บอก
โอ้ ภาษาเขาเจ้านะผู้เฒ่ากินข้าวแต่สองโมงอะนะ
เพิ่นกินแล้วบ่เพิ่นกินแล้วบ่
บ่มันหิวแล้ว
โอ้ยพาเพิ่นไปกินอาหารอีสานเออ
โหเก้าโมงกว่าเนาะอีพ่อ
ใกล้ๆนั่นหรอก
เจ้านี่ เจ้าเนาะ
ใกล้ๆน้องเลียวเห็นอยู่นะนะ
ไปก็จะพาไปกินส้มตำ
เออจ้าไป
อืม
กับลุงโนก็ได้
เอาละครับเราก็จะไป ปะ อืม
ที่แรกบอลเรียกอ่อนมันใส่อะไรอยู่
ใส่เกือบแตะหัน ซุปเกือบแตะก็ได้ อ่านี่นะครับเมื่อคืนนี้เราก็ พักอยู่ถึงบึงนะครับพักผ่อนนะครับ ถึงบึง อ่านี่นะครับถึงบึง นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น หนองน้ำนะครับหนองน้ำ นี่นะครับ ที่เรามองเห็นก็จะเป็นหาดนะครับคำสมบูรณ์นะครับหาดคำสมบูรณ์ นี่นะครับก็จะเป็นหาดคำสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ เป็นหาดคำสมบูรณ์ นี่นะครับถึงบึงนะครับนี่ก็คือบึง อ่าเมื่อคืนนี้เราก็นอน อ่านะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อ่านะครับอ่าเมื่อคืนเราก็นอนอยู่กับ อ่า สุเทพนะครับ ทองคำ เสือพาไป นะครับแล้วก็ไทยบ้านนอกเด้อแล้วก็หมวดฟื้นเด้อนะครับสี่คนนะครับนอนนั้นนี่นะครับด้าน อาซีกทางโน้นก็จะเป็นปูพองย่าพานะครับ ป้าอ่อนนะครับแล้วก็มีอีกสี่นะครับนอนด้านโน้นนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทาง นะครับเดินทาง นี่นะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางออกจากที่พักนะครับเวลา นะครับ เก้านาฬิกานะครับ สี่นาที เออ เออใส่เกือบซุปนั่นแหละ
พี่แอนซี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สาวบางทันสวัสดีครับน้องโตแล้วก็พบกันบอส
อืม อ่าตอนนี้ก็มีคนเอาเงินมาแจกแล้วนะครับตอนนี้
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมอุดหนุนผลิตภัณฑ์ทีบัคคอนพัทเคต้าคูแคน
อ่านะครับ อืม อืม
ทีพีสกิน ทีพีเซรั่มทีพีเจลอาบน้ำทีพีเจลล้างหน้า
อืม อ่า อ่า
โกโก้ก็ ทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้เสื้อสู่ธุรกิจด้วยนะครับ
อ่า อ่าตอนนี้เราก็จะไป ขึ้นรถนะครับขึ้นรถ นะครับเราจะไปหาดคำสมบูรณ์นะครับตอนนี้ อ่าบ่ายๆเราก็จะกลับจำปาดงกันนะครับครับ ถูกต้องครับ ว่าจะว่าจะไปหาดคำสมบูรณ์ <laughs> ขี่สเก็ต <laughs> อ่านะครับอันนี้ก็ เราก็จะ เดินทางนะครับไปที่ นะครับหาดคำสมบูรณ์กันนะครับ หาดคำสมบูรณ์ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับจากนี้ไปประมาณไม่ถึงสามกิโลนะครับก็จะถึง นะครับสำหรับ นะครับเดินทางมาถึงหาดคำสมบูรณ์แล้วนะครับ นะครับอันนี้ก็ถึงแล้วแม่ประนอมปลาเผา นะครับที่เขาเรียกนะครับเรียกว่า อันนี้ก็เป็น นะครับหาดคำสมบูรณ์นะครับ ที่เราเห็น นะครับที่ ท่องเที่ยวนะครับสเก็ตสเก็ต
นี่ครับลุงพลแล้วทีมงานเรานะครับมาถึงแล้วครับ
อืม
นี่ครับที่เราจะไปนั่งเจ็ตสกีนะพี่ครับ
ก็มาจากนู่นแล้วกับข้าวเจียนะ
อ๋อตอนนี้หมีก็ลงจากรถแล้วนะโอ้จิมมี่เรื่องจริงนะครับ หาดคำสมบูรณ์
หาดอะไรแล้วพ่อ
คำสมบูรณ์
หาดคำสมบูรณ์
อ่า
โอ้โหนี่ใคร ใครไม่รู้จักนี่
นี่ครัวน้องมิวสิก นะครับ หาดคำสมบูรณ์นี่ที่เขาเขียนไว้
หาดคำสมบูรณ์
อ่ายิน
วันนี้เราจะมาอะไรพ่อ
ฮะ
มาอะไรพ่อ
โอ้เราจะมา
ขี่เรือเหรอ
เที่ยวนะครับดู ความเจริญนะครับของชุมชน นะครับความเจริญนะครับ ตอนนี้เราก็ เราก็เดินลงไปเรียบๆนะครับตามริมฝั่ง นะครับบึง ของหลงนะครับบึงของหลง โอ้ครับครับครับเดี๋ยวเดินดูก่อนเด้อครับเด้อเดินดูก่อน อืม เพราะว่าเมื่อคืนนอนอยู่อะไร นอนถึงบึงบ่ เออใกล้ๆดิ อืม ผมมาจากธาตุพนม ลุงพล เออ <laughs> มามารถตู้นะ
ชมเลยค่ะเดินชม
โอ้ทางโน้นบ่ไม่ว่าจะเดินละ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 ดู อ่าโอเค อืม อ่านี่เป็นทะเลสาบนะครับน้ำจืดบึงของหลง อันนี้นะครับ โอ้นี่ก็เป็นท่านะครับ ท่านที่ไม่ได้มานะครับก็จะ พามาเที่ยวชม นะครับเราก็ลงมาที่หาดเลยนะครับหาด นี่นะครับหาดคำสมบูรณ์นะครับ อันนี้เป็นน้ำนะครับเรามีน้ำมีปลานี่นะครับ นี่นะครับปลา อืม อ๋อแม่นเบิดบ่นี่ ของเจ้าเดียวทั้งเบิดบ่นี่ <laughs> ที่เขาขี่เรือผ่านมานะ ผ่านมาด้วยว่าเหลียวมาเห็นนั่นนี่แหละ อืม เจ็ตสกีนี่เจ้าเห็นบ่มันตั้ง
อยากนั่งเรือเป็ด พ่ออยากนั่งเรือเป็ด
ไม่ บ่อันนั่นน่ะเรือที่ลากลากห่วงยางแล้วเขาก็นั่งห่วงยางละบัดนี้
สปีดโบ๊ท บานาน่าโบ๊ท
อ๋อ นี่มาเบิ่งใกล้ๆก่อนเลยห่วงยาง ที่เขาลากนะ ห่วงยาง
อยากนั่งเรือเป็ดอยากนั่งเรือเป็ด
เดี๋ยวเดินยางเบิ่งก็เด้อยางเบิ่งก่อน
นี่โบลิ่งพ่อนี่พ่อนี่ พ่อโบลิ่งโบลิ่ง
ฮะ อ่า นี่นี่นี่เรือเขาลากนี่ลากนี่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  ขี่บ่ขี่บ่
ขี่ดอกกันหนาว
บ่ นี่นี่สกี เรือนี่ นี่เขาจะลากตัวนี้นี่นี่
ใต้พร้อมเนาะ
นี่ นี่ ลากแล้วก็เราก็นั่งตรงนี้จับแล้วทีนี้
ไม่ตกอ่ะ
นี่ โว้ย ซิ่งขนาดเลย นี่นะครับก็จะเป็น
ไหนพ่อลื้ออยู่ไหน
เขาเรียกยังก็เขาเรียก อันนี้
บานาน่าโบ๊ท
บ่
นี่บานาน่าโบ๊ทตัวนี้
อืม
ด้วย
โบ๊ทสกีนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำบึงโขงหลง ดูน้ำดูน้ำเนี่ยดูน้ำ ดูน้ำ ไปไปนั่งน้ำเขา เดี๋ยวนอกเขาละเครียด อันนี้บันเทิงนาวานะครับ โอ้บันเทิงนาวาเนี่ย อันนี้นะครับบันเทิงนาวานะครับ นะครับหลังจากเราเดินทางนะครับออกจากที่พัก ถึงบึงนะครับ ก็เดินมาที่นะครับหาดคำสมบูรณ์นะครับหาดคำสมบูรณ์ อืมหาดคำสมบูรณ์ นะครับ ก็มากับลุงพลป้าแตนนะครับตอนนี้ นี่นะครับ เราจะมาดูลุงพล
เอฟ ซี ครับ
ซิง
เอฟ ซี ครับ
เก็ตสกีนะครับตัวนี้
มันบังเอิญอีกแล้ว
เอออีกแล้ว
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
อ่า
คุณป้า
ป้าเรื่องโต๊ะสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
งวดหน้า นู่นสิบสอง
ข้างล่างจริงมันก็
มันเป็นเหล็กเป็นเผื่อว่าราคาอาหารบอเป็นเหล็กใช่บ่เนี่ย
อ่ะจัดไปครับ
เอาไส้
อืม
ไส้
มาเอาอะไรร้อนๆไหม
เอาเอาร้อน
อืม
ต้มปลาไหมต้มปลาอะไร
นั่งแล้ว พ่อไปนั่ง
เดี๋ยวอย่าเฝ้านั่ง
พ่อไปนั่งข้างแอร์มันจะได้มุมไง
อ๋อลืมข้างหลังมีข้างหลังด้วยเหรอ
อืม
ครับ
ป้าสั่งเป็นเป็นไอเป็นเมนูหลักไว้ก่อนนะถ้าอยากใครอยากสั่งเพิ่มก็
เนี่ย
ย้อนเวลาก็หลายสิบ โอ้โหไข่หอยกุ้งเต้น
อืม
กิน
ใครกินด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ไปหอยมาเลย
ที่ไหน
ก้อยหอยกุ้งเต้นเนี่ย
กุ้งเตี้ยว
ป้าสั่งอะไรกินหมดครับวันนี้นะ
เอากุ้งเต้นห้าที่
อืม
แล้วก็
นี่ดิ ปลานิลลืมตัวสั่งยัง
ฮะ
อืม
ปลานิลลืมตัวสั่งยัง
ยังไม่สั่งสั่งแต่ปลาเผามา
เมนูเมนูอะไรไวที่สุด แม่ค้าไม่สนใจเอาเรื่องเมนูอาหาร
อืม
แม่ค้าแม่แม่ค้าไม่สนใจ
เลยครับตอนนี้ ลุงพลลุงพลอย่างเดียวเลยครับ
เมนูไวสุดก็ข้าวโรยเกลือลุง
ก่อนเลยครับ
ข้าวเหนียวโรยเกลือ
แต่เมนูเลย
เจ้าของร้านมาร้องไห้เลยครับ
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก
ร้องไห้เลยครับ
ป้าร้องไห้
เออ
สวัสดีค่ะค่ะ
เลย
ตาซึมเลยครับ
เอาบ่บ่คิดว่าสิสิมานี่เด้ <laughs> มันเป็นบังเอิญ
เอาตำแตงแตงห้าชุด
เอาเอาแล้วแม่ค้าคุณลุกแล้ว
ก็ได้ค่ะ
อืม
ลืมเมนูแล้วตอนนี้
อืม
ข้าวเหนียวอ่ะข้าวเหนียวเท่าไหร่ไม่รู้
อืมไม่กินอย่างเดียว
ยี่ห้า
อืม
ข้าวเหนียวยี่ห้ากล่อง
อืม อืม
โอเคจ้ะเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่ม
ป้าสั่งร้อนมายัง
เอาละครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้นะครับฝากกดติดตามช่องหมดฟื้นด้วยนะครับ